คู่รักมาร้านบุฟเฟ่แอบจิกน้ำกลับ ยี่สิบ ขวด พนักงานไล่ตามไปทวงถึงรถหรู เถียงฉอดดื่มน้ำเย้ย ลั่นแบบนี้คงไม่เอาแล้วใช่ไหม ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งในเซี่ยงไฮ้ค่ะ ที่ขับรถหรูไปกินบุฟเฟ่และแอบหยิบเครื่องดื่มกลับบ้านถึง ยี่สิบ ขวด พนักงานของร้านเห็นช็อตนี้เข้าพอดี จึงรีบไล่ตามทั้งคู่ไปที่ลานจอดรถ และขอเครื่องดื่มคืน แต่ทั้งคู่ปฏิเสธ ฝ่ายผู้หญิงถึงกับเปิดขวดดื่มโชว์พนักงาน แล้วท้าทายอีกว่าอยากได้นักใช่ไหม ท้ายที่สุดแล้วพนักงานสามารถตามเครื่องดื่มกลับคืนได้เพียงแค่ หก ขวดเท่านั้น เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ในเซี่ยงไฮ้ สามีภรรยาคู่หนึ่งแอบหยิบเครื่องดื่มไป ยี่สิบ ขวดแบบเงียบๆ และพยายามขับรถออกไป ทางพนักงานไล่ตามพวกเขาไปที่ลานจอดรถใต้ดินและขอให้พวกเขาคืน แต่พวกเขากลับทำพฤติกรรมแย่ๆกลับมาจากคลิปหลักฐานจะเห็นว่าทั้งคู่กำลังนั่งอยู่ในรถ และดูเหมือนกำลังเตรียมที่จะออกรถ พนักงานบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีเครื่องดื่มอยู่ในกระเป๋าถือ และขอให้เปิดกระเป๋าดูเพื่อตรวจสอบ แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวยืนกรานปฏิเสธ พนักงานจึงต้องบอกว่าเราสามารถตรวจสอบคลิปวงจรปิดของร้านได้ ปรากฏว่าฝ่ายชายกลับโต้เถียงกลับมาว่าแล้วยังไงใครแคร์ ผู้หญิงยังท้าทายด้วยการเปิดเครื่องดื่ม ดื่มต่อหน้าพนักงานทันที และยื่นเครื่องดื่มที่ดื่มแล้วคืนให้พนักงานเพื่อท้าทายว่าเอาไปสิ อยากได้นักนี่ ในท้ายที่สุดพนักงานสามารถตามทวงคืนเครื่องดื่มได้เพียงแค่หกขวดเท่านั้น เหตุการณ์ดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ตโดยวิพากษ์วิจารณ์คู่รักว่าเป็นพวกขี้โกง และเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอายจริงๆ ขับรถหรูราคาแพงแต่ทำตัวไร้ค่ามากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ